ปล่อยให้ผมแบบไอ้นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยว ผมไม่ไปไหนอยู่แล้วแล้วผมมั่นใจว่าผมกลับไปยืนจุดเดิมได้อะ
อืม
ไม่ใช่แบบว่าไอ้เหี้ยนิดหน่อยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มากดกันอะไรใช่ไหม อืม เข้าใจอยู่ เอาคิดในใจแล้วทำงานช่วยเอ้าทำไมอ่ะคนหลอมใส่ตัวเยอะแยะคนดูไอ้เหี้ย ถูกปะล่ะ มีกฎข้อไหนห้ามขับ GTB ขอแรกไอ้หลอมหลอมแรกเอา ทำอะไรครับเนี่ย ยืนคนเดียวเหงาเหงา
เพิ่งมาครับเพิ่งมา
เพิ่งมา
ใช่
เป็นไรบ้างแกงตอนนี้
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆ
เนี่ยใช่
คำว่าเรื่อยๆคืออะไรดีกว่าเอา
เรื่อยๆก็คือก็อันนี้ผม
พูดเลย
มันพักกันอยู่ไง
อ๋อ
ยังไม่ถึง2 อาทิตย์เลย
ก็ยังแต่คือตอนนี้ก็คือปล่อยให้พักก่อนแล้วค่อยกลับมาเต็มรอเลยนะ
ใช่แต่ผมก็หาคนเรื่อยๆแหละเพราะว่าไอ้ยังบอสไก่ไปอยู่ก็ออกไปแล้ว
อ้าวทำไมอะครับ
มายุ่งเขาไม่ได้เล่นต่อไง
อ้าวแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับยังบอสอะ
เขามันไม่รู้มันอะ
อ๋อเขาเป็นแฟนกัน
ไอ ไม่ใช่หรอกไอ้แฟนนั้นมันก็ส่วนหนึ่งแต่ไอ้บอสมันก็ ไม่อยากเล่นแล้วมั้งเบื่อ GTA ไหม
อ๋อสนุกออก ทำไมถึงเบื่อกันนะ
เออผมว่า ผมว่าสนุกจะได้ มันก็ได้มีเพื่อนมีอะไร บิลลี่ทำอะไรครับ
ทำอะไรไปทำงานครับทำอะไรไปเรื่อยผมอะหาอะไรทำไปเรื่อย เจมี่2,000ป่ะล่ะพูดถึงอะ
พันหนึ่งกันในตัวไหม
อัน1275ดีกว่า
เล่น
1275ฮะ ขอบคุณครับผม
ครับ
หาคนที่เขามีไฟดิแต่หาคนที่เขาหมดไฟมันก็แป๊บเดียวก็ไปแล้ว
ใช่ ก็ใช่ไง
ถามว่าส่วนหนึ่งที่หมดไฟเพราะว่าอาจจะไปแหย่รังแตนด้วยมากผมว่า
แต่เช่น
เช่น OVER อะ
ใช้คำว่าพวกผมแย่เหรอ
เอ้าผมไม่รู้ผมก็ไม่รู้เรื่องราวเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้ไงเรื่องราวเป็นยังไงแต่เห็นว่ามีปัญหากันขนาดอุ้มกันก็หนักนะผมว่า
โอ้ดูว่าโอ้อุ้มกันไม่หนักกว่าที่ผมไอ้นี่กัน หนักกว่าเยอะเลย
แต่ภาพมันปรับภาพมันกลับกันตรงที่เขาแพ้ผมไง
ใช่ใช่ แต่ของผมอ่ะตอนนั้นอ่ะผมก็บอกอยู่ว่า คือเรื่องอ่ะมันเกิดขึ้นแบบว่า
อืม
ยังไงอ่ะมันงงๆอ่ะเข้าใจไหม
เกิดขึ้นแบบงงๆคือยังไงอ่ะเขาว่างงๆคืออะไร
อ่ะก็คือแบบ ไอ้งงๆก็คือแบบว่า พวกผมอ่ะไม่คือบิลลี่ต้องเข้าใจว่าแก๊งกำลังซุนอยู่อ่ะผมคงไม่แบบไม่ปัญญาอ่ะไปแบบไปแย่แก๊ง30ที่ก็เต็มพร้อมรบอ่ะนึกภาพปะ
อืม เข้าใจอืม
อ่าใช่แต่พอเรื่องมันเกิดมาแล้วอ่ะก็ไม่เป็นไรแต่สภาพตอนนั้นอ่ะผมบอกเลยว่าแม่งผมเหลืออยู่10 กว่าคนไหม
อืม
คนอื่นไม่รู้หรอกแต่คือแบบ ในแก๊งอ่ะหรือไม่ค่าคนอยู่แถวเนี้ยเขารู้อยู่
อืม
คือ ผมแม่งเหลือ10 กว่าจริง10 กว่าเลยตอนนั้นอ่ะ แล้วให้ผมจะให้ผมเล่นแบบไหนอ่ะ
อืม อืม
ผมก็บอกแล้วตอนไปเคลียร์ที่สภาผมว่าเล่นถ้าเล่นต่อจะเล่น2 เดือน3 เดือนผมเล่นได้หมดแต่ผมก็ต้องเล่นในแบบของผมนะ เพราะผมมีแค่นั้นจริงๆ
อืม อืมก็รู้ว่าชนตรงสู้ไม่ได้
อ่า ใช่ครับแต่พอแบบอ่ะพอคุยกับอ้วนแล้วอ้วนเขาก็ เขาเสนอมาลด ก็ไม่ได้เยอะมาก พอที่ว่าผมจะพอจะหาให้ได้มันก็พอๆกับที่ผมทำเขาหายไป
อืม อืม
ก็ผมก็เลยตกลงแล้วมันมีครูดาวให้ผมด้วยก็คือแบบ OVER เขาห้ามมายุ่งกับผมอะถ้าผมแบบไม่ไปปล้นเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับมัน
อืม
ก็ดีมันก็ดีครับ
อืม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 
แค่นั้นผมก็ไม่ได้ไป อะไรเลย
ก็ยังดีที่คุยกันได้นะผมว่า
ใช่เอาจริงผมไม่ได้แบบ ค้างคาใจหรือแค้นหรืออะไรเลยนะ
อืม
ก็ตามตาภาพว่าน้องผมมันก็ ไปขับรถเขาลงน้ำจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ใช่
อืม
แต่ที่ตัดสินใจไปอุ้มเขาอะต้องบอกก่อนว่า น้องผมมายาเต้หายไปแล้วเล่มหนึ่งนึกภาพไหม
อ่า
อ่าคือผมไม่ได้ต่อยสู้ไม่เคยต่อยสู้ไม่เคยอะไรนะแต่ก็มาเจเต้หายไปเล่มหนึ่งอ่าก็ไม่เป็นไรก็ยอมไปแล้วก็จบไปแล้วได้แป๊บเดียวเองแล้วก็มาอีก
อืม อืม
เรื่องก็มาอีก นั่นแหละผมก็เลย
อืม
เขาตีเขาบอกให้สั่งไปเปลี่ยนชุดของผมมาก็10 กว่าคนก็เล่นเลย
อืม
นั่นคืออันนั้นคือมุมมองของผมนะแต่คนอื่นอะไม่รู้หาอาจจะหาว่าผมแบบไปอุ้มเขาเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะ
อืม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  เข้าใจอยู่ น่าสงสารดีเพราะว่ายังเชียงตอนนี้
สงสารใคร เอาจริงนะแค่แบบ
มันซุนขนาดมันขนาดแบบว่าไอ้นี่เลยเหรอ
ไม่ต้องเอา มันไม่ซุนนี่บิลลี่ผมบอกเลยนะ มันไม่ได้ซุนแบบนั้นเข้าใจไหม
ว่าไป อ่ายังไงคือมันซุนยังไง
คือมันต้องบอกว่า ของอะเวลาทำมา ผมมีสมมติไอพอสเป็นคนเก็บใช่ไหมเงินแก๊งทุกอย่างไอเงินแก๊งไอพอสเก็บ พวกของพวกอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นน้องน้องเซตเก็บไอเซตอะที่อยู่โมเลนเก่าใช่ครับ
อืม อืม
คือผมอาจจะไม่ยุ่งตรงนั้นคือจะให้น้องๆมันบริหารแต่ผมจะรู้ว่าผมจะมีตารางอยู่แล้วว่าเอ้ยอะไรเหลืออะไรเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างงี้
อืม
สมมติว่า เนี่ยที่ผมขึ้นให้ไอ tier 3กันเนี่ยผมตีไปนี่น่า2,000ชุดมั้งไม่ต่ำอ่ะ
อืม
ใช่ก็คนละ200 200น่า2,000บวกด้วย แต่คือเรายังไม่มีเวลาไปเอาตังค์นั้นอะไปซื้อเพนซื้ออะไรที่มันแบบ
อ่าอ่าอ่าก็คือแบบเพิ่มทรัพยากรโดยรวมยังไม่มีมีแค่อาวุธถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วมันเป็นแบบว่าอย่างเงี้ย phase มาผมก็เล่นเล่นเต็มเหมือนว่าหมดผมก็หมดเพนหมดเป็นฟาร์มผมก็หมด
อืม
ใช่ครับแล้ว phase ผมเล่นทุก phase อย่างที่บอกผมเล่นทุก phase ครับ
อืม
พี่บินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่นทุก phase ผมไม่เคยเว้นเลย
อืม
ถูกไหม
อืมอืม
มันก็เลยแบบ
ก็อารมณ์แบบสู้เท่าที่สู้ได้
ใช่ครับตู้ทำตรงนั้นด้วยก็ต้องมาทำในแก๊งด้วย ถูกไหม
อืม
มันก็เลยแบบยังไม่ full สักที ที่มันไม่
อืมแล้วพอไอคนที่ฟูก็ออก
full ก็ใช่ ใช่ครับแล้วอย่างที่บอ
สลับไอคนใหม่เข้ามาอีก
กว่าแก๊งผมมันไม่ได้มีแบบว่า เออแบบ ตัวหัวใจอะไรขนาดนั้นผมฟาร์มกันเองทุกคนอาวุธทุกอันคือฟาร์มกันเองนอกจากว่า
อืมอืม อืม
อย่างผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้ของแก๊งที่ผมซึ่งผมก็เติมอาชาผมเอง
อืม
อย่างไอ้จอร์ดอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีแบบไอ้จอร์ดทุกคนเนี่ยเข้าใจไหม
อืมอืมอืม
ที่มันจะเติมไอ้นี่ตัวเองได้แต่คนอื่นมันก็ต้อง มาหมัดเปล่าอย่างเงี้ยบางคน
ดิ้นรน
ใช่ผมแก๊งผมมันเริ่มจากหมัดเปล่าหมดมันไม่ได้แบบรับคนแบบเต็ม option เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
อืมอืมอืม
อืมใช่
ผมก็ยังรออยู่นะวันที่เออแบบคาเมรอนเติบโต
ใช่ก็ต้องบอกว่า คือ ปล่อยให้ผมแบบไอ้นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยว ผมไม่ไปไหนอยู่แล้วแล้วผมมั่นใจว่าผมกลับไปยืนจุดเดิมได้อะ
อืม
ไม่ใช่แบบว่าไอ้เหี้ยนิดหน่อยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มากดกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อืมอืม เข้าใจอยู่
แต่ถ้า ดีกรีเท่าๆกันแบบพอๆกันอ่ะ ก็แก่ผมก็เอา
อ่าก็คือแบบพอๆกันที่แบบว่ามันไม่ได้ดูห่างชั้นกันเกินไป
ใช่ครับ
อย่างแบบพวกผมหรือ OVER หรือบีซีอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ NTR อย่างเงี้ยเขาผมก็ยังให้ NTR เขาไอ้นี่พอๆกับดูไว้ BC OVER อย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
อย่างนี้บอกผมมา มันก็ยังแบบ มันไม่พร้อมสักทีอ่ะไม่งั้นมันเอาจริงถ้าผมจะพร้อมนะผมไม่เล่นเฟสไม่เล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่นแป๊บเดียวมันก็พร้อมแล้วครับ2
อืม
เดือนอ่ะเต็มที่
อืม
อันเนี้ยเดี๋ยวเนี่ยอันเนี้ยอาวุธผมก็เริ่มผมใกล้ครบจัดแล้ว
อืม
ผมก็แค่ทีนี้เงินแก๊งมันจะไปไหนอ่ะ
ก็แค่ฟาร์มทรัพยากรถูกไหม
ใช่เงินแก๊งมามันก็แค่ซื้อเพนครับ
อืมซื้อเพลงทำกระสุนทำนู่นทำนี่
ซื้อเพนมันก็เล่ ใช่อันนี้มันมี
ซื้อ AED
บูแดงขึ้นมาก็แค่ทำบูแดงก็เล่นได้ครับ
อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหม จริงผมชอบเล่นอยู่แล้วผมไม่ขาดอยู่แล้วแต่พอ มาอยู่นี่มันก็ความคิดมันก็ต้องเปลี่ยนไปอ่ะ
อืมแต่แก๊งเจมส์โดนกดแต่เริ่มมานี่ถูกไหมไหนแต่ไรละ
ถ้าถามผมโดนกดเยอะไหมมันไม่ได้โดนกดเยอะบิลลี่แต่แค่ว่า มันก็แบบเรื่อยมันก็เรื่อยๆไปเปื่อยๆมันก็
ขอบคุณ50 ดาวครับสวัสดีครับสวัสดีครับที่เจอ
ขัดเฉย
อืม
ๆโดนเหมือนมันแค่ขัด
ก็แบบมีนั่นมีนี่มาขัดตลอดไม่เคยมีทางรับเส้นทางราบรื่นอืม
สะดุดเฉยๆแล้วถามว่าโดนกดจนโหดร้ายไหมไม่ใช่นะ ถ้าใครบอกว่าอยู่ที่นี่โดนกดโหดร้ายผมยังไม่เห็นโดนกดแบบโหดร้ายสักแก๊งหนึ่งที่แบบโดนกดจัดๆอ่ะ
อืม อืม
กดแบบแย่จัดๆเลยอะไรอย่างนั้นนะมันก็ไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
ใช้คำว่าสะดุดดีกว่า
อืมมันทำให้เราชะงักไปพักหนึ่ง
ใช่ใช่
สู้ๆครับผมรอดูอยู่
ไม่ไปไหนไม่ไปไหนผมเต็มที่ผมเต็มที่ผมบอกเลยผมเต็มที่ให้มันแบบจะเปื่อยใครแม่งจะพูดยังไงใส่ร้ายเฮียอะไรก็ช่างมันเนี่ย ผมไม่สนหรอกผมสนแค่30
อืม
คนในแก๊งผมมาพอละ
อืมแต่แก๊งเจมันเป็น feel ที่แบบว่าพอคนไม่มีอาวุธเข้ามาได้อาวุธแล้วก็ออกไปปะไอ้เหี้ย ใช่ปะที่ผมดูดูมา
เนี่ยแม่งโคตรโคตรเฮียอะไรอันเนี้ย จริงๆถึงแม่งจะเอาแบบออกไปแค่สมมติออกไป ก็ ถามว่าผมแม่งจริงๆผมก็มีกฎนะแต่บิลลี่เข้าใจป่ะแม่งพอมาอยู่แล้วแม่งเรารู้สึกแบบ
อืม
เฮียมันก็คือน้องอ่ะมันคือน้องๆนะผม
อืมเราก็ไม่อยากทำมันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มั่นใจว่ามันเข้ามาผมเป็นพี่แม่งหมดแหละ เพราะว่าแบบเราก็นับมันเป็นน้องเงี้ยเอ้ยเฮียแบบก็ไม่อยากจะทำอะไรแต่จริงๆกฎมีนะมึงต้องนู่นนี่นั่นนู่น
อืม
แล้วพอถึงเวลาจริงแม่งผมก็ทำไม่ได้
อืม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 
ไม่ได้แค่มองมันแค่น้องในเกม
อืมเข้าใจครับอันนี้ สู้ๆครับเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนเป็นกำลังใจให้แอบดูอยู่ห่างเสมอ
ครับครับครับ ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
เจอกันครับเจมครับ
ครับ
สับล็อกรถอีกเยอะ น่าสงสารเอาจริงก็น่าสงสารนะคาเมรอนนะมันโดนเยอะเว้ย ที่เห็นมา โดนบิดบ้างโดนตีบ้างโดนหาเรื่องบ้างโดนเรียกบ้างเราก็เคยเรียกมันแต่มันพลาดเองที่มันปล้นคนเราไอ้สัตว์ ไว้กับแก๊งอื่นก็คงเหมือนกันแหละ แต่ดีนะใจมันยังสู้อยู่ไม่ท้อ เหรียญดอ เหี้ย อุ้ยโทษครับ ผมขึ้นรถผิดคัน เหี้ยเจ้าของอยู่ไอ้สัตว์ กะกินนิ่มแล้วเมื่อกี้นี่เหี้ย กูน่าจะเหี้ยขับออกเลยนะมึงว่าปะคนดู เออถ้าเหี้ยหน่อยผมขับรถออกมาเลยสัตว์ เปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันเดี๋ยวไม่มีเวลาเปลี่ยน
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.